ขนลุกขนพองทั้งโซเชียล หลังหมอโอได้เปิดเผยคนที่ทำร้ายน้องชมพู่ จากกรณีมีเฟซบุ๊กชื่อหมอโอ มือปราบสัมภเวสี ได้ออกมาไลฟ์สด กรณีคดีน้องชมพู่ และเผยชื่อคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ ทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล เพราะเจ้าตัวบอกว่า ทักแชทไปหาเพจข่าวดังแล้ว พร้อมบอกที่ซ่อนหลักฐานไปกับเพจและตำรวจไปหมดแล้ว และจะไม่ยอมบอกใครนอกจากตำรวจ สำหรับท่านใดที่อยากฟังก็ฟังกันในคลิปได้เลยนะคะ เนื่องจากในคลิปดังกล่าวมีการเอ่ยชื่อคนทำร้ายน้องชมพู่ และมีอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจคือ หมอโอยังบอกอีกว่า ตอนนี้น้องชมพู่ยังไม่ไปไหน ยังสิงอยู่ในตัวแม่ ทำเอาคนฟังขนลุกขนพองกันเป็นอย่างมากหากใครอยากฟังจากปากหมอโอ สามารถรับชมได้ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม เป็นต้นไปนะคะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ